สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับประพันธ์ซาวด์อีกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีสินค้าดีๆนะครับมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเหมือนเดิมนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาชมนะครับผลงานสายมัลติคอร์นะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ สายมัลติคอร์นะสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นสาย สิบสอง คอนะครับเป็นสาย สิบสอง คอนะครับเป็นงานสำเร็จนะครับ พร้อมใช้นะครับ ยาวอันนี้ชุดนี้นะครับยาว สี่ สี่สิบห้า เมตรนะครับ ยาว สี่สิบห้า เมตรนะครับ มาดูผลงานก่อนนะครับ งานนะครับเราก็ส่วนที่เราปอกนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะ ร้อยนะครับด้วยท่อใสนะครับ ร้อยด้วยท่อใสอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าเราจะเผื่อไว้การใช้งานระยะยาวเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนจุด แต่ละแต่ละเส้นนะครับ เราก็จะมี mark สายไว้ด้วยนะครับ mark สายไว้เวลาใช้งานก็จะสะดวกนะครับนี่ครับ นี่ครับ สายที่ใช้เป็นของ lead นะครับ คือจะเป็นของ lead นะครับ แล้วก็หัวแจ็คนะครับเป็นของ lead นะครับ นี่นะครับ ก็จุดเชื่อมต่อตรงนี้ที่เราปอกออกก็ห่อหุ้มด้วยท่อหดนะครับลน แล้วก็รัดด้วย cable tie นะครับ อย่างดีเลยนะครับ แน่นหนาแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ก็งานสวยๆนะครับสำหรับท่านที่ต้องการสายสัญญาณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายตัวอื่นเราก็รับผลิตนะครับ รับทำนะครับ ส่วนตัวแป้นนะครับ แป้นของ รุ่นนี้นะครับที่ทำออกมานะครับ คลิปก่อนก็น่าจะเคยลงไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าบางท่านก็อาจจะ ดู อาจจะยังไม่เจอนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูคลิปในคลิปนี้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ในในแป้นนี้นะครับในหนึ่งช่องนะครับ มันจะ สามารถเสียบ หัวแจ็คนะครับได้ทุกขนาดทุกไซส์เลยนะครับ ที่เราใช้กันนะครับ มีทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็แบบ phone นะครับ นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับที่เราจะไปประยุกต์ใช้นะครับ เพราะว่ามันสามารถเลือกเชื่อมต่อได้หลายอย่างนะครับ เป็นทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้นะครับ แล้วก็เสียบแบบแจ็คแจ็ค phone ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ส่วน กล่องนะครับ กล่องก็จะเป็นของ Newtek นะครับ กล่องเป็นของ Newtek นะครับ นะครับ สวยๆนะครับ งานสวยๆเนียนๆนะครับ ก็เป็นกล่องเหล็กนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับยาว สี่สิบห้า เมตรนะครับ ยาว สี่สิบห้า เมตรนะครับ พร้อมใช้งาน ราคานะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้นะครับ ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ราคาก็อยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ เก้าพัน กว่าบาท ส่วนราคาที่แน่นอนเดี๋ยวผมแปะไว้นะครับ ใต้ ลิงก์ใต้คลิปนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็สำหรับท่านที่ต้องการนะครับงานสายสัญญาณนะครับ เรารับผลิต นะครับ ทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับระบบเสียงนะครับ แล้วก็ จะเป็นตัวอื่นเกี่ยวกับงานเครื่องเสียงแล้วก็รับผลิตนะครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นงานสายสัญญาณสวยๆนะครับ เป็นงานสาย มัลติคอร์ นะครับนี่ฮะดูนะครับ ทั้งชุดนี้งาน มัลติคอร์ อย่างดีนะครับ ก็สนใจนะครับติดต่อนะครับทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก นะครับ หรือ จะติดต่อทาง Facebook นะครับ ประพันธ์ซาวด์สุรินทร์นะครับ ติดต่อทาง Facebook ประพันธ์ซาวด์สุรินทร์นะครับ ก็มีผลงานลงไว้ให้ชมกันนะครับ ทั้งใน Facebook แล้วก็ทางใน ทั้งใน YouTube นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ และก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของประพันธ์ซาวด์ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ พอจะเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาสายสัญญาณอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องลาทุกท่านแล้วนะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ